สวัสดีครับ วันนี้พบกับเจมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิม วันนี้เราอยู่ที่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์สาขานาคาครับ ก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะสำหรับ เอาใจสาวกคนที่ชอบรถยุโรปครับ อ่าเดี๋ยวจะบอกว่า เอส เอ็ม เค เราไม่มีรถยุโรปต้องบอกเลยว่า เอส เอ็ม เค เรามีรถยุโรปสวยๆมีให้เลือกเพียบเช่นกันนะครับย้ำว่าวันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับที่นำมาให้ชมนะใครที่กำลังมองหารถสวยรถหรู ชอบเน้นแนวรถยุโรปนะครับที่สำคัญสภาพดีสวยๆ ทักหาเจมส์ได้เลยนะครับที่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์นะครับทุกสาขาสามารถโทรสอบถามได้ก่อนนะ ก็วันนี้ ไฮไลท์ของเรานะครับจะเป็นเจ้าคันนี้ นะครับ ก็ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า รถ กระแสรถไฟฟ้ามาแรงนะครับมาแรงรถที่แบบว่า เป็นรถชาร์จไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือ Plug-in Hybrid นะครับช่วงนี้มาแรงมากนะวันนี้ก็เลยเอาใจ ทั้งรถสาวกรถยุโรปด้วยแล้วก็รถ อี วี ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้นะเป็น C สามห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ E เป็น Plug-in Hybrid เป็น พี เอช อี วี นะครับอย่างนี้อย่างนี้ ก่อนที่จะไปชมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก่อนที่จะไปชมเดี๋ยวพาพาดูรุ่นอื่นกันก่อนเนาะอ่าอย่างนี้ดีกว่าว่าทรัพย์มงคลออโต้คาร์ของเรามีรถยุโรปอะไรแบบมีแบบไหนกันมั่งนะครับณตอนนี้ เอามาให้ชมกันบางส่วนนะสำหรับตอนนี้ที่จอดอยู่สาขานาคาครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันล้วนนะตัวนี้เป็น Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย ครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า คันนี้สวยๆที่สำคัญรถยุโรปตอนนี้ของที่ร้านนะเลขไมล์น้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้เราคัดมาให้แล้วนะสวยสภาพดีแน่นอน ใครที่ชอบนะคันนี้ ซี แอล เอ สองร้อย นะครับคันนี้ปี สิบเก้า คันนี้ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองรถสวยมากสีเทาเหมือนกันเลยเป็นสีเทาโทนเดียวกันนะครับ อ่า ให้เปรียบเทียบกันระหว่างตัว ซี สามห้าศูนย์ กับตัว ซี แอล เอ เนาะ ซี แอล เอ หน้าเขาจะดูแบบเรียวๆ ยาวๆ กว่าหน่อย อ่าโอเค แล้วก็เดี๋ยวเอาใจอีกค่ายหนึ่งกันบ้างนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเออไม่ไม่ไม่อยากชอบเป็นรถเบนซ์อย่างเงี้ยชอบเป็น บี เอ็ม เราก็มีอ่าที่สำคัญคันนี้ชาร์จไฟได้เหมือนกันนะครับคันนี้เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับคันนี้ ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid เหมือนกันจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคันนี้สวยๆเลยคันนี้ปี สิบเก้า ที่สำคัญเลขไมล์ หกหมื่น กิโลโอ้โหคันนี้ถ้าชอบสีขาวนะ แล้วก็แรงๆนะครับคันนี้ขับสนุกมากบอกเลยนี่คันนี้เราก็มีนะเป็น บี เอ็ม อ่าคราวนี้เอาใจ เอส ยู วี กันหน่อยใส่ เอส ยู วี นะครับอ่าไม่อยากได้ทรงเก๋งอยากได้เป็นทรง เอส ยู วี เราก็มีนะ เรามี จี แอล เอ ครับคันนี้เป็น จี แอล เอ สองร้อย คันนี้ปี ยี่สิบ เลขไมล์ หกหมื่น กว่ากิโลเหมือนกันคันนี้ไมล์น้อยๆเลย สีขาวนะนี่ตัวนี้หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วสวยๆเลยครับอืมนี่ย้ำนะครับว่าตอนนี้ที่พามาให้ชมเป็นแค่บางส่วนนะอ่าถ้าใครอยากได้รุ่นไหนแบบไหนทักมาหาได้เลยนะครับโอเคสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้เดี๋ยวบอกกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราไลฟ์สดรถอะไรกันนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาครับวันนี้เจมนำรถดีๆมานำเสนออีกแล้วคือคันนี้เลยนะครับอันนี้ Plug-in Hybrid นะวันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับ ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ Avantgarde นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า อ่าตัวนี้ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับบอดี้นี้สวยๆคันนี้ปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญไมล์ไม่เยอะนะคันนี้ไมล์น้อยๆเลยไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันเราดูภายนอกกันก่อนดีกว่าสำหรับคันนี้โอเคด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เป็น daylight เป็น แอล อี ดี ตัวนี้เนาะกระจังหน้าเป็นดาวนะครับโอเคเป็นดาวใหญ่และรุ่นนี้จะเป็นอ่าตัวนี้เขาเรียกดาวจมอ่าเดี๋ยวให้ดูใครที่เบื่อสีขาวสีดำนะต้องบอกเลยว่าคันนี้ตัวจริงสีสวยมากนะครับสีเทาต้องบอกเลยว่าสีนี้ขับยังไงดูดูไม่เบื่อเนาะด้านข้างบอกสัญลักษณ์โลโก้ชัดเจนนะครับเป็น Plug-in Hybrid อ่าก็ต้องยอมรับนะครับช่วงนี้รถ อี วี หรือรถที่ชาร์จไฟได้มาแรงนะแต่ Mercedes-Benz เขามีมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังอาจจะไม่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกได้เลยว่าสำหรับ Mercedes-Benz ตัวนี้นะครับออกแบบมาถึงจะไม่ได้แบบว่าเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การขับขี่ต้องบอกเลยว่าสนุกมากอัตราเร่งนี่แบบสุดๆนะขับมันมากนะคันนี้โอเคเดี๋ยวให้ดูกันดูด้านหลังกันนะครับดูด้านหลังกันหน่อยนะด้านหน้ามีชุดเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีชุดเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เรามี ที่สำหรับชาร์จไฟได้ด้วยนะตัวนี้ Plug-in Hybrid แน่นอนเราสามารถชาร์จไฟได้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงเราสามารถชาร์จไฟได้ที่บ้านก็สามารถชาร์จได้เพราะเรามีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ด้านหลังบอกชัดเจนนะครับ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี เนาะ บอกรุ่นชัดเจนเลยไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ ฝากระโปรงหลังเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้กันหน่อย ตัวนี้พวก รายละเอียดเนาะเอกสารของรถอยู่ครบเลย นะครับ ด้านในก็จะเป็นบุเป็นกำมะหยี่นะครับมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้น่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่นะและตรงนี้เป็นช่องเก็บชุดชาร์จ ให้ดูกันหน่อย อุปกรณ์ครบครับ พร้อมใช้งานเลย เอาละ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่าไป เปิดมาด้านในนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่า ไม่เล็กนะ ไม่ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แคบนะครับ นั่งค่อนข้างพอดีพอดีนะสำหรับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเข้ามานั่งข้างในเลยก็ได้จ้ะเดี๋ยวต้องปิดประตูก่อนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันหน่อย อ่าเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึง คันนี้บอกแล้วนะครับว่าไมล์น้อยมากคันนี้ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเอง คันนี้ไมล์น้อยๆเลยจ้ะ บอกได้เลยว่าใครนะครับที่กำลังมองหารถยุโรปนะ หรูๆ ที่สำคัญประหยัดแน่นอนชาร์จไฟได้ด้วยคันนี้เจมบอกเลยห้ามพลาดบอกเลย นะครับเดี๋ยวให้ดูดีไซน์กันหน่อย ด้านในนะครับดีไซน์ก็ บอกชัดเจนเลย มีมีหน้าจอนะครับ อ่าตัวนี้เนาะแล้วก็ ลักษณะดีไซน์ตัวนี้ด้านในออกแบบมาแนวสปอร์ตเลยนะครับดูแล้ว หรูด้วยแอบสปอร์ตนิดๆอ่า โอเค ตอนนี้แอร์นะครับช่องแอร์ดูแบบดีไซน์นี่ครับสามารถปรับ ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเป็น touchpad นะครับไว้สำหรับ control นะสามารถเลื่อนเลื่อนได้นะควบคุมจากตรงนี้ได้เลย นะครับแต่ถ้าไม่ถนัดนะเราก็ยังมีเป็นปุ่มไว้ให้เลือกนะครับสามารถ control จากตรงนี้ได้เช่นกัน นะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นช่องเก็บของนะ แล้วก็ช่องเก็บของค่อนข้างเยอะเลย กว้างนะครับที่สำคัญอันนี้ชอบเลยส่วนตัวนะครับเพราะเป็นรถที่ คอนโซลตัวนี้ขึ้นมาระดับค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็ทำให้เราสามารถวางแขนตรงนี้ได้ นั่งสบายเลย นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าปะ นี่ รีวิวด้านหน้าแล้วก็ต้องมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเป็นยังไงบ้างโอ้ด้านหลังนี่ถือว่านั่งสบายเลยนะ สำหรับตัว C-Class นะครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชอบมีช่องแอร์หลังและสามารถปรับระดับแรงลมมาให้ได้ด้วยนะตัวนี้ถือว่านั่งสบายเลยจาก ตำแหน่งที่นั่งขับเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็เหลือพื้นที่อยู่ นะสำหรับคนตัวเล็กด้านหน้านี่คือ ปรับเบาะไปด้านหน้าได้อีกและด้านหลังนี่นั่งสบายเลยนะครับเฮดรูมเหลือเยอะมากนะเหลือค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็เบาะ นิ่มเนาะนั่งสบายเลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นยังไง สำหรับเจ้าตัว C สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ นะเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ต้องบอกเลยว่าทำงานร่วมกันสองอย่างแรงม้าอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าแรงม้า แรงมากๆต้องบอกเลยว่าสำหรับ body อย่างนี้พาปลิวๆเลยขับสนุกแน่นอน นะครับ นี่ให้ดูเป็นไงครับโอ้โหสะอาดเรียบร้อยนะเรียบร้อยอยู่แล้วเพราะว่ารถของทรัพย์มงคลออโต้คาร์ของเรานะครับก่อนนำรถขึ้นมาขายเราผ่านการทำความสะอาดขัดเคลือบสีอย่างดีทุกคันฉะนั้น จะสังเกตได้ว่ารถของที่ร้านนะ ที่เห็นกัน ส่องไปจากทางนี้ได้เลย เงาทุกคันอ่าไม่ใช่ว่าเราจอดในโชว์รูมนะครับทุกสาขา สามารถมาพิสูจน์กันได้เลยนะ แล้วก็โอเควันนี้ก็อัปเดตกันสำหรับรถยุโรปกันนะครับแล้วก็เจมฝากไว้นิดนึงสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ลูกค้าจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าลูกค้าที่อยู่ ต่างจังหวัดไกลๆไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าสนใจรถของทางร้านนะครับสามารถติดต่อเจมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า บอกเบอร์อีกครั้ง ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็ส่งรถทั่วไทยนะครับไม่มีปัญหาเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกลงมาดูรถนะครับ ไม่สะดวกยังไงอยากได้แบบไหนสามารถโทรบอกเจมได้เลยนะครับเรามีบริการเต็มที่เลยนะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เนาะ บอกได้เลยว่าดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็มีแคมเปญสุดพิเศษมีให้ประจำทุกเดือนนะครับใครอยากรู้อยาก รู้รายละเอียดของแต่ละเดือนนะสามารถโทรมาสอบถามเจมได้เลยนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงเดี๋ยวให้ดูในส่วนของ เว็บไซต์เนาะ ของที่ร้านเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับสามารถเข้าไปชมได้เลยนะครับเราพิมพ์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ ดอท คอม นะครับ อ่าเพราะว่านี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นของรถของที่ร้านนะครับสามารถชมรถทั้งหมดของที่ร้านได้เลยเนาะเยอะมากๆนะครับของที่ร้านเรามีรายละเอียดบอกหมดเลยนะครับทั้งปีรถรุ่นรถนะครับเลขไมล์แล้วก็ยอดผ่อนรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ด้วยอ่าแล้วก็เดี๋ยวฝากไว้อีกสักช่องทางหนึ่งดีกว่า นะ ก็ของที่ร้านเรามีหลายช่องทางนะครับมี เอ่อตัวนี้จะมีเป็น เว็บไซต์เนาะแล้วก็จะเป็นเดี๋ยวให้ดูของ เอ่อ YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยว search นิดนึงสามารถเข้าไป search search ได้ใน YouTube ได้เลยนะครับพิมพ์ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยโอเคทรัพย์มงคลออโต้คาร์นะครับก็จะขึ้นเลยนะครับเป็นของทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตทางช่องทางนี้เรามีคลิปมานำเสนอเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็สามารถรับชมไลฟ์สด ของทางร้านได้ทาง YouTube ได้ด้วยสำหรับคนที่ เล่น YouTube เป็นประจำนะครับก็สามารถเข้าไปชมทางช่องทางนี้ได้ด้วยนะครับหรือ search ใน TikTok อ่าสำหรับใครที่อยากดูแบบคลิปสนุกสนุกนะครับหรือว่ารีวิวสั้นๆของอาทางร้านนะรถสวยๆมีเข้ามาชมเข้าไปชมที่ TikTok ได้นะครับ ชื่อทรัพย์มงคลออโต้คาร์ภูเก็ตนะครับสามารถ search ใน TikTok ได้เลยนะครับเจอแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเจมส์ขอตัวลาไปก่อนละครับแล้วก็ เดี๋ยวรอติดตามชมนะอาทิตย์หน้า มีรถอะไรมาไลฟ์ให้ชมนะครับต้องบอกก่อนช่วงวันศุกร์นี้จะเป็น วันหยุดยาวและหยุดกันยาวต่อเนื่องไปจนถึงเกือบจะปลายสัปดาห์หน้าเลยแต่ทรัพย์มงคลออโต้คาร์ของเราเปิดทำการปกตินะครับไม่ได้หยุดนะใครที่สนใจหรือว่าใครที่ ได้หยุดนะแวะมาชมรถของที่ร้านกันได้นะครับย้ำอีกนิดยังเปิดทำการปกตินะโอเคสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอโทรหาเจมได้นะครับแล้วก็รอติดตามชมไลฟ์สดหน้ากันว่าเดี๋ยวเราเอารถอะไรมาให้ดูนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ